สมัครสมาชิกช่องเพื่อรับสติกเกอร์ข้างชื่อสุดเท่ที่ไม่เหมือนใครไปเลย เอิมสมัครเข้ามากันเยอะๆนะครับ ขอบคุณครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิป บอมโอ้โหแตกหมด <laughs> เฮ้ยแรงอยู่นะ สวัสดีครับผมวันนี้อยู่ในช่อง Toner nine นะครับผมวันนี้อยู่ในเกม Roblox โหมด Military Tycoon นะครับผม เอิมทำไมช่วงนี้รถถังมันมาเยอะจังวะ <laughs> หลังจากที่กองทัพเราได้งบประมาณซื้อรถถัง เอ เอ บรัม <laughs> ใช่ไหมคันนั้นน่ะเออที่ผมลงคลิปไป เออแล้วก็ได้งบประมาณประกอบรถถังอีกคันหนึ่งที่มีชื่อว่า อะไรวะ Tank Single Gun เหรออืมมันหน้าตาคล้ายๆกันนะท่านผู้ชมนะอันนี้เป็น quest ที่เราต้องไปเก็บชิ้นส่วนรถถังสิบชิ้นด้วยใน map มันจะไม่เหมือนอันเดิมนะท่านผู้ชมไม่เหมือน quest อันเดิมนะอันนี้ผมน่าจะย้ำย้ำจะเรียกว่าย้ำก็ได้น่าจะไม่เหมือนเดิมอันนี้ผมเดาเอา โอเคเดี๋ยวเราจะไปตามล่ากันเลยโอเคนายพลเดี๋ยวพลทหารไปตามล่าชิ้นส่วนรถถังมาประกอบรถถังแล้วกันนะโอเค ครับผม พลทหาร เสียงนายพลแม่งยังเล็กเลยมา <laughs> ไหนว่าเดี๋ยวผมจะเอาเฮลิคอปเตอร์ไปแล้วกันนะง่ายดีนะท่านผู้ชมนะแบบไม่ต้องยากลำบากไง แล้วมันจะอยู่ไหนในชิ้นส่วนนะท่านผู้ชมผมว่ามันน่าจะทุย <laughs> ผมว่ามันน่าจะอยู่ไม่หนีไม่หนีไม่พ้นที่เดิมนะท่านผู้ชมเดี๋ยวเรามาดูตรงนี้มีปะ มันมีคนยิงด้วยนะเว้ย นี่คืออุปสรรคในการหาของเรานะครับผมนะ สิบชิ้นเลยเหรอโอ้ไม่นะ มันอยู่ไหนกันเอ่ยออกมาดิ อยู่ไหนกันเฮ้ยเฮ้ยเหมือนผมจะเห็นหรือเปล่า ตาฝาด อยู่นี่มีปะ อยู่ไหนอ่ะสิบชิ้นเลยเหรอ อยู่ตรงนี้มีปะโหตรงนี้ควันขโมงเต็มเลยใครมาทำลายหมู่บ้าน มีปะทางเนี้ยฮันแน่ไม่มี แล้วมันอยู่ไหนนี่เฮ้ยเฮ้ยท่านผู้ชมมันผมจะเห็นหรือเปล่า ชิ้นที่หนึ่งนะ โอเคชิ้นแรกของเราเจอแล้ว อย่าเจอแล้วโว้ยโอ้ยโอ้ยโอเคได้หนึ่งชิ้น ด้านบนตรงนี้น่าจะยังไม่มีนะ โอเคแล้วได้หนึ่งชิ้นแล้วนะจำไว้นะเผื่อลืม ท่องไว้ในใจด้วยนะคลิกตรงอีเวนต์มันไม่มีบอก <laughs> มันขึ้นแต่อีเวนต์เก่าเนี่ย โอเคเราได้หนึ่งแล้วนะ ชิ้นที่สองอยู่นี่ปะ ไม่มีหรือเปล่าวะอยู่นี่ ไม่เห็นนะ โอเคแล้วขับต่อกันเลยท่านผู้ชม อีกตั้งเก้าชิ้นเลยเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวใครมาจอดอะไรอยู่นี่ปะอยู่นี่มีปะ เก้าชิ้นนี่ไงนี่ไงเจอแล้วโอเค จะโดนปะวะเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวขอเก็บก่อน สอง สามโอเค เอ้ยอย่านะเว้ยอย่ามาฆ่านะเว้ยกำลังมาตามหาชิ้นส่วนจะฆ่ากันเลยพลทหาร สี่ โอเคสี่ชิ้นเฮ้ยคอปเตอร์เราจมอ่ะเออโอเคขึ้นได้ขึ้นได้ สี่แล้วโอเค อืม ชิ้นที่ห้าอยู่ไหนเฮ้ยชิ้นที่ห้าเจอแล้วโอเค เฮ้ยทำไมมันจะเร็วขนาดนั้นมันใช่หรือเปล่า มันใช่แนวหรือท่านผู้ชมดูดีๆนะท่านผู้ชมที่ผมไปเก็บเมื่อกี้เออ ท่านผู้ชมสังเกตดูดีๆนะเอออันนี้มันจะอยู่หอคอยใช่ไหมเอออันนี้ชิ้นที่ห้าของเรา เนี่ยเนี่ยเมื่อกี้มันจะเป็นหมู่บ้านใหญ่ๆนะท่านผู้ชมจำจำไว้ดีๆโอเคผมลืมบอก <laughs> ประมาณนี้นะ ชิ้นแรกก็อยู่ตรงหอคอยเหมือนกันเออมันเป็นชิ้นใหญ่ๆนะเออที่ผม เก็บไปอันแรกก็ ใครดูไม่ทันก็ รีคลิปเอาก็ได้นะเออมันจะได้สะดวก อยู่ไหนอีกเออออกมาซะโดยดี เราจะไปเอาประกอบรถถัง เราจะไปประกอบรถถัง อยู่ไหนเนี่ย โอ้ยโอ้ย อยากรู้ว่ามันจะแรงสักแค่ไหนเชียวรถถังคันนั้น อยู่ไหนวะ ผมจะหาตามหอคอยไม่ใช่อะไรนะแบบจะหาในหอคอยให้มันหมดก่อนไงเออ เผื่อมันมีนี่ไงนี่ไงเจอแล้วโอเคสองชิ้นเลยเว้ย ห้าแล้วใช่ไหม ห้าหรือหกวะ โอเคเก็บไป ห้าหรือหกวะ อุ้ยตัวนี้ควันควัน <coughs> สำลักควัน <coughs> แล้วก็รีบมาขึ้นหนีจากควัน ควันมลพิษ ตอนนี้ผมวนมาถึงฐานทัพผมหรือยังวะ น่าจะวนมายังไม่ถึงนะท่านผู้ชม เราได้กี่ชิ้นแล้ววะลืมละ <laughs> หกหรือเจ็ดชิ้นวะ โอเคเดี๋ยวผมลองขี่วนอีกสักรอบหนึ่ง ถ้าเกิดว่า ไปถึงฐานทัพผมก็น่าจะครบหนึ่งรอบพอดีนะ ก็น่าจะไปหาที่อื่นประมาณนั้นเออ อันนี้มันก็จะวุ่นวุ่นวายหน่อยนะคนมันเยอะ หมายถึงคนในแมปนี่นะเออ ไม่รู้จะโดนสอยตอนไหนไม่รู้เนี่ย เฮ้ยใจเย็นดิอันเนี้ยมันมันถึงฐานทัพผมแล้วไง ผมต้องไปหาที่อื่นเว้ยอยู่ตรงริมคลองมีปะ หาตรงริมคลองก่อนท่านผู้ชมตรงริมคลองผมว่าน่าจะมีนะ ใช่ไหม ริมคลอง มีปะ ทำไมมันไม่เห็นวะเนี่ยฮะ ริมคลอง ริมคลองริมคลองน้ำในคลองเต็มตลิ่งเราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระทง มามามาไม่ใช่ละคนละเพลงเลยนี่ <laughs> เฮ้ยนี่ไงท่านผู้ชมผมเห็นแล้วโอเค ครบหรือยังวะ ครบยังวะ ได้เจ็ดชิ้นหรือเปล่า แปดแล้วป่ะ หรือครบแล้ววะ ผมไม่มั่นใจเท่าไหร่นะเนี่ยมันมันมันอยู่ไหนอีกเนี่ย มันต้องอยู่ริมคลองใช่ไหม มีเปล่าวะ เดี๋ยวผมผมเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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 ใจเย็นใจเย็นกูมาดีกูมาดีไม่ได้มาลายใจเย็นใจเย็นอันนี้อะไร อันนี้ไม่ไม่น่าจะไม่เกี่ยวนะท่านผู้ชมผมว่าใช่ไหม น่าจะเป็นพยาบาลหรือเปล่าเป็นของ supply ที่มันหล่นมาจากเครื่องบินดำๆนะเออไม่เกี่ยวน่าจะไม่เกี่ยว โอเคแล้วก็ขี่หาต่อนะ อยู่ไหนเอ่ย ให้มันผมจะเห็นอะไรแวบๆใช่ไหม ไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่า ใช่หรือมั่วชั่วหรือไม่ เหลืออีกสองชิ้นนะท่านผู้ชมสองชิ้นปริศนาของเรา มันอยู่ไหนวะ โอเคเดี๋ยวเรามาหากันต่อดีกว่า แล้วอีกสองชิ้นมันอยู่ไหนเนี่ยโอ้ยที่ผมขี่คอปเตอร์หาไม่ใช่อะไรนะเว้ยคอปเตอร์มันช้ามันจะได้มองแบบง่ายๆไง ถ้าเราขี่แบบเครื่องบินรบหามันเร็วเกินไปมันจะมองไม่ทันเออ เดี๋ยวมาดูตรงนี้ดิ เผื่อมันมาโผล่นี่ท่านผู้ชมคิดว่ามันจะมาโผล่นี่ปะ มีโอกาสจะมาอยู่เกาะกลางไหมท่านผู้ชมว่า ผมว่าไม่แน่นะอะไรมันไม่แน่ไม่นอนเฮ้ยทำไม airdrop มันตกบ่อยจังวะ เดี๋ยวไปเก็บ airdrop ก่อนเผื่อเป็นอย่างอื่นอ๋อก็เป็นพยาบาลเหมือนเดิมเฮ้ยนี่นี่อะไรเนี่ย เออมาเจอแล้วโอเค โอเคแล้วอีกชิ้นสุดท้ายนะท่านผู้ชม ชิ้นสุดท้ายเราจะอยู่ไหนตอนนี้ผมขี่หามัวซัวเลย มันจะอยู่หอคอยป่ะวะชิ้นนั้นวะเพราะว่ามันเหมือนรอบที่แล้วไง ไอชิ้นหน้าตาแบบนั้นมันจะอยู่บนหอคอยเว้ยเออ เดี๋ยวผมขอขี่สักคู่สักคู่สักคู่สักกระเดียว หันแน่ไม่มี อยู่ไหนเอ่ยอยู่ตามบ้านพวกนี้น่าจะไม่มีนะท่านผู้ชมผมว่า มันน่าจะไม่ซ่อนไว้ลึกขนาดนั้นหรือเปล่าวะ ใช่ไหมคิดว่ามันน่าจะไม่อยู่ลึก หรือมันจะอยู่ลึก หรือไม่อยู่ลึก <laughs> มีปะไม่มี หรือมันจะอยู่ในบ้านวะ อยู่ไหนเอ่ย มันน่าจะไม่ซ่อนไว้บ้านพวกนี้หรอกมั้งท่านผู้ชมเดี๋ยวดูหลังนี้ใต้บันไดมีปะ ไม่เห็นนะใช่ไหม อืมฮึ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 ม อยู่หอคอยปะวะ ผมสงสัยแต่หอคอยไม่ได้สงสัยที่อื่นเลยนะ อันแน่ไม่มี เฮ้ยแล้วมึงอยู่ไหนเนี่ย อืมอืมมันอยู่ไหนเนี่ย ใครรู้บอกที่ผมไม่เห็นจริงๆด้วย นี่ไงท่านผู้ชมเห็นแล้วชิ้นสุดท้ายโอ้มันอยู่ตรงหอคอยเหมือนเดิมนะ โอเคเราครบแล้ว ไปประกอบกันได้เลย มาเรามาดูรถถังกันเลยว่าจะเป็นหน้าตายังไงนี่ Abrams Tank new ด้วย นี่เหรออ้าวเดี๋ยวเดี๋ยว หน้าตาแบบนี้เหรอ นี่ท่านผู้ชมมันยิงแรงปะ วิ่งสามสิบเจ็ด ฮะ มีอะไรปะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ทำไมมันเหมือนคันเดิมเนี่ยวะเดี๋ยวไปดูไอ้คันนั้นดิ เห็นเขาบอกว่าเปลี่ยนโมเดลใหม่ด้วยใช่ไหมไอ้คันเนี้ย อ๋อคันนี้จะเป็นสีเขียวเหรอ อ๋อ น่าจะเหมือนคันเดิมท่านผู้ชมแค่เปลี่ยนสีหรือเปล่าใช่ไหม นะ เหมือนกันนะดูดีๆดิเห็นไหม เหมือนกันทุกประการเลย แค่เปลี่ยนสีไปจากสีเขียวเป็นสีทอง ผมว่าน่าจะแรงอยู่นะมีกระสุนนัดเดียวนะมีบอมนัดเดียว โอเคนะครับผมก็จะประมาณนี้นะครับผมสำหรับ quest หาชิ้นส่วนรถถัง ตามที่นายพลสั่งมาของเราก็ได้สำเร็จลุล่วงเรียบร้อย โอเคก็มาลองมาหาเก็บกันได้โอเคนะครับผมวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับผม กับการหาชิ้นส่วนรถถังนี่ยิงแม่งโอ้โห เบิ่มโอ้โหแตกหมด <laughs> เฮ้ยแรงอยู่นะ โอเคนะครับผมถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับผมไปแล้วรถถังของเรา <laughs> รถถังย้อมแมวแค่จากเปลี่ยนเป็นสีเขียวเป็นสีทอง